สวัสดีค่ะเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกคนที่รักทุกท่านค่ะ วันนี้พบกับช่องยายนาวอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ยายมะนาวจะพาเพื่อนๆมาชมต้นไม้อีกหนึ่งชนิด พร้อมๆกับชมต้นชวนชมสวยๆไปพร้อมๆกันนะคะ ต้นไม้ สองชนิดนี้จะปลูกคล้ายๆกัน กับชวนชมนะคะ ต้นชวนชมกับโป๊ยเซียนนั่นเองค่ะ วันนี้ วันนี้ยายมะนาวจะมาอัปเดตทั้งชวนชมแล้วก็โป๊ยเซียน พูดคร่าวๆให้กับท่านที่รักต้นไม้สองชนิดนี้ได้เข้าใจในการดูแลและการปลูก ต้นไม้สองชนิดนี้จะปลูกคล้ายๆกัน จะดูแลคล้ายๆกันนะคะเพื่อนๆ โป๊ยเซียน เป็นต้นไม้ขนานนามอีกชื่อ หนึ่งว่า เป็นต้นไม้แห่งสิริมงคลนะคะเพื่อนๆ การปลูกโป๊ยเซียน บางท่านบางบ้าน ก็ปลูกไม่ค่อยจะติดดอก ไม่ค่อยจะออกดอกเช่นเดียวกันค่ะ ต้นโป๊ยเซียน จะปลูกคล้ายๆกัน กับต้นชวนชมนะคะเพื่อนๆ โป๊ยเซียน จะไม่ชอบ ร่มเช่นเดียวกันกับ ชวนชมนะคะทุกคน โป๊ยเซียนถือว่า เป็นไม้ตระกูลไม่ค่อยชอบน้ำเช่นเดียวกันค่ะ ยายนาวก็เลยปลูกไว้ ติดติดกันข้างๆกัน ดูแล ไปพร้อมๆกันนะคะ แต่ยายนาวไม่ค่อยได้อัปเดต ให้เพื่อนๆ ได้รู้เท่าไหร่ได้เห็นเท่าไหร่ได้ชมเท่าไหร่นะคะ กับความสวยงาม วันนี้ยายนาวพาเพื่อนๆมาชมดอกโป๊ยเซียน แล้วก็จะพาเพื่อนๆชม ชวนชมไปด้วยนะคะ โป๊ยเซียนยายนาวปลูกไว้ดอกดกมากๆค่ะ ยายนาวปลูกให้มีแสงแดดร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ปลูกด้วยดินใบก้ามปูนั่นเองค่ะเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ไหน สีไหน ต้นเล็กต้นจิ๋วต้นใหญ่ ก็ดอกดกดอกตรึมค่ะเพื่อนๆ ถ้าโป๊ยเซียนมีแสงแดดที่เพียงพอนะคะทุกคน เห็นไหมคะ ดอกดกมากๆค่ะ แต่ชื่อและสายพันธุ์ต่างๆ ยายมะนาว จำไม่ค่อยได้นะคะ เพื่อนๆ ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ สวยมากๆค่ะ ตัวนี้น่าจะเป็นพรนางฟ้านะคะ ทุกคน ตัวนี้น่าจะเป็นพรนางฟ้านะคะ เพื่อนๆ เห็นไหมคะ ดอกใหญ่มากๆค่ะ ยายมะนาวจะปลูก ทั้งดอกจิ๋วและดอกใหญ่นะคะ เพราะว่าปลูกไว้ชื่นชม ไว้ดูแลไว้ชมดอกนะคะ เพื่อนๆ จะมีต้นนี้ก็จะกลายพันธุ์นะคะ จะเป็นพันธุ์ผสม จากเมล็ดนะคะ จะเป็นพันธุ์ผสมจากเมล็ดนะคะ ทุกคนก็สวยงามเช่นเดียวกันค่ะ การปลูกเพื่อนๆปลูก ต้นโป๊ยเซียนต้องให้อยู่ระดับแสงแดดร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเพื่อนๆ น้ำนะคะ น้ำวันเว้นวันนะคะ การปลูกโป๊ยเซียนวันเว้นวันนะคะ วันเว้นวันหรือว่าสองวันต่อหนึ่งครั้งนะคะ ทุกคน แต่ชวนชมอาทิตย์ละหนึ่งครั้งก็ได้นะคะ เพื่อนๆ ดอกดกมากๆค่ะ เพื่อนๆ ดอกดกมากๆค่ะ สีก็สดนะคะเพื่อนๆสีก็สดดอกก็ดกมากๆนะคะสำหรับโป๊ยเซียนที่ยายมะนาวปลูกไว้นะคะไม่ว่าจะเป็นต้นนี่ค่ะ นี่ค่ะเล็กๆนี่ค่ะต้นเล็กๆนี่ค่ะ เล็กๆนะคะ เขาก็จะออกดอกดกมากๆเลยค่ะเพื่อนๆสวยงามมากๆค่ะกับการ ปลูกโป๊ยเซียนเป็นต้นไม้ที่เป็นสิริมงคลมากๆด้วยนะคะสำหรับโป๊ยเซียนเนาะยายมะนาวมีหลากหลายสีนะคะเพื่อนๆ หลากหลายสีนะคะแต่ยายนาวก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยว่ายายนาวจำชื่อของโป๊ยเซียนไม่ได้นั่นเองค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆบ้านไหนท่านไหนที่จำชื่อหรือว่า มีชื่อ ก็สามารถคอมเมนต์บอกยายนาวได้นะคะเพื่อนๆยินดีนะคะยินดีรับฟังนะคะเพื่อนๆกับชื่อของ โป๊ยเซียนค่ะต้นนี้จะเป็น ดอกจิ๋วนะคะทุกคนไปค่ะเราไปชม ต้นชวนชมต่อเลยค่ะเพื่อนๆวันนี้ให้ชมโป๊ยเซียนและก็ชวนชมต้นชวนชมนะคะปลูก ปลูกแล้วทำอย่างไร ถึงจะออกดอกดอกดก ดอกตรึมสีสดสีสวย ปลูกด้วย อะไรมารู้กันเลยค่ะ แทบจะไม่มีใบเลยนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ แทบจะไม่มีใบเลยค่ะทุกคน สวยงามมากๆดกจริงๆค่ะดอกนางดกจริงๆนะคะยายนาว ปลูกด้วยเศษวัสดุใบไม้ดินใบก้ามปูและยายนาวเติมปุ๋ยอะไร นะคะยายนาว เติม จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงพ่นนะคะพ่นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ทุกๆสิบห้าวันนั่นเองค่ะเพื่อนๆพ่นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเพื่อใบเขาจะได้สวยดอกเขาจะได้แข็งแรงนั่นเองค่ะแล้วก็ ยายนาวก็จะให้ปุ๋ยสูตรดอกสูตร ละลายช้านะคะเพื่อนๆปูดปุ๋ย สูตรละลายช้านั่นเองค่ะเพื่อนๆเนาะยายมะนาวจะปลูกโป๊ยเซียน ให้อยู่ระหว่างแสงแดดร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะทุกคนการปลูก ชวนชมหรือว่าโป๊ยเซียนเราก็จะปลูกคล้ายๆกันยายมะนาวจึงวางทั้งโป๊ยเซียนแล้วก็ต้นชวนชมอยู่ใกล้ๆกันนั่นเองค่ะปลูกแล้วไม่ต้องให้น้ำบ่อยๆปลูกแล้วจะให้ติดดอกออกดอกก็ต้อง ดูแลนะคะดูแลด้วย ดิน ดินปลูกด้วยดินใบก้ามปู เติมปุ๋ยสูตรละลายช้า เติมปุ๋ยสูตรละลายช้าให้กับชวนชมทุกๆ หนึ่งถึงสาม เดือนนะคะ หนึ่งถึงสาม เดือนนะคะเพื่อนๆ แต่บางทีปุ๋ยบางเจ้า ปุ๋ยบางชนิด ปุ๋ยบางยี่ห้อนะคะ เขาก็จะบอกว่าอยู่ได้ถึงหกเดือน ไม่ใช่นะคะเพื่อนๆ เราต้องเติม หนึ่งถึงสาม เดือนเราก็ต้องเติมแล้วค่ะเพื่อนๆ เติมปุ๋ยนะคะ ทุกคน เติมปุ๋ยให้ชวนชมของเรานะคะ เพราะว่าชวนชมของเราจะได้มีปุ๋ยกินแบบที่ว่าเพียงพอนะคะ ทุกคน ตัวนี้นะคะ เป็นแฟนตาซีนะคะ เป็นแฟนตาซีแบบที่ว่าบานแรกๆ บานแรกๆจะเป็นสีนี่ค่ะ สีเหลืองนะคะ สีเหลืองรอบๆ รอบๆกีบจะเป็นสีแดงนะคะ แต่พอบานเต็มที่เขาก็จะกลายสีมาเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคน สวยงามมากๆค่ะ ทุกคน สวยงามมากๆ สวยงามจริงๆค่ะ วันนี้เพื่อนๆก็ได้ดูคร่าวๆนะคะ ให้ดูคร่าวๆกับการปลูกนะคะ ต้นชวนชมและการดูแลต้นโป๊ยเซียนไปพร้อมๆกันนั่นเองค่ะเพื่อนๆ ดอกสวยดอกใหญ่นะคะ ดอกสวยดอกใหญ่มากๆ ถึงแม้ว่าต้นชวนชมของยายนาวจะต้นเล็กๆนะคะเพื่อนๆ จะต้นเล็กๆ แต่ดอกใหญ่มากๆ เห็นไหมคะ เอาฝ่ามือเทียบได้เลย เพราะว่ายายมะนาวปลูกด้วยดินใบก้ามปู แล้วก็ยายมะนาวก็จะวางชวนชมให้ถูกแดดอยู่ตลอดเวลานะคะ ทุกคน นี่ก็คือเขาก็จะขั้วดอกเขาก็จะแข็งแรง ดอกเขาก็จะบานสุดนะคะ ดอกเขาก็จะบานได้เต็มที่ ตูมเล็กตูมน้อยนะคะ ตูมเล็กตูมน้อย บานเล็กบานน้อยนะคะ ก็จะเริ่มทยอยออกมา สู่สายตาของคนปลูกก็คือมีความสุขนะคะ เพื่อนๆ กับการปลูกกับการดูแลชวนชม ต้นนี้กับต้นนี้นี่ค่ะ จะคล้ายๆกัน แต่ว่าสีจะเข้มจะอ่อนนะคะ เพื่อนๆ สีจะเข้มจะอ่อน ตัวนี้จะขอบขอบตรงดอกนี้จะเป็นบานเย็นนะคะ บานเย็นแบบชัดเจนนะคะ บานเย็นเต็มเลยค่ะ แต่ต้นนี้จะมีเหลืองนะคะ เห็นไหมคะ จะมีสีเหลืองนวลนะคะ สีเหลืองนวลปน น่าจะเป็นแฟนตาซี แฟนตาซี หรือเปล่า ยายนาวก็จำชื่อไม่ได้อีกแล้วแหละค่ะ เพื่อนๆ เพราะว่ายายนาวปลูกเยอะ ปลูกก็จำไม่ชื่อไม่ได้ แต่วิธีการปลูกยายมะนาวสามารถนะคะ แนะนำเพื่อนๆนะ สามารถแนะนำเพื่อนๆแล้วเอาให้เพื่อนๆไปปรับปรุงใช้กับต้นชวนชมของตนเองได้นะคะ เพื่อนๆ เพราะว่ายายมะนาวทำแล้ว ดีนะคะ ดี ต่อต้นชวนชมของยายมะนาวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์เดี่ยวดอกเดี่ยวนะคะ ดอกกลีบไม่ซ้อน หรือว่าจะเป็นสายพันธุ์ดอกซ้อนนะคะ เห็นไหมคะ จะไม่มีหนอนหนอนอ้อยายมะนาว เอฟ ซี มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งปลูกถามยายมะนาวบอกว่า ปลูกอย่างไรยายนาว ชวนชมของยายนาวถึงไม่มีหนอนมาเกาะกินใบนะคะ และเล็มกินใบ ยายมะนาวลดด้วยนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือว่าตัวน้ำ อี เอ็ม ก็ได้นะคะพ่นด้วยตัวนี้ค่ะ ตัว อี เอ็ม หรือว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงทุกๆสิบห้าวันนั่นเองค่ะ แล้วก็ถ้าเจอถ้าเจอไข่หนอนนะคะ ถ้าเจอไข่หนอนเราก็รีบเก็บทิ้งนะคะ ยายมะนาวทำเป็นคลิปออกออกให้เพื่อนๆได้เอาไปศึกษาข้อมูลอยู่นะคะเพื่อนๆเนาะคลิปที่ย้อนหลังสามารถย้อนหลังดูคลิปของยายนาวได้นะคะ ทุกคนสามารถย้อนหลังดูคลิปของยายนาวได้นะคะ เพื่อนๆก็ ก็วันนี้ก็ยายนาวก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชมในทุกๆคลิปของยายนาวเนาะไม่ว่าจะการดูแลหรือว่าการพาเพื่อนๆปลูกหรือว่าเปลี่ยนดินนะคะ เพื่อนๆก็เข้ามาดูเข้ามาชมแล้วก็เอาไปปฏิบัติเอาไปใช้กับต้นไม้ของตัวเองนะคะ เพื่อนๆอ่าต้นไม้ของเพื่อนๆจะได้มีดอกดกๆสีสดๆดอกงามเหมือนของยายนาวนะคะ ลองทำดูค่ะด้วยเทคนิคง่ายๆ ปลูกแล้วเราก็วางไว้ได้เลยนะคะ ชวนชมเราดูแลอ่าไม่ได้ดูแลทุกๆวันนะคะเพื่อนๆดูครั้งหนึ่งแล้วก็ อีก สามเดือนหรือว่าหกเดือนแล้วก็ถึงเปลี่ยนดินให้เขานะคะเพื่อนๆดินจะให้ดีต้องดินเศษวัสดุใบไม้จาก ใบก้ามปูนั่นเองค่ะเพื่อนๆเทคนิคดีๆวิธีง่ายๆกับการปลูกต้นชวนชมแดดร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะคลิปนี้คิดว่ามีประโยชน์ยายนาวฝากเพื่อนๆกดไลค์ฝากเพื่อนๆกดแชร์ดูทั้งสองต้นไม้เลยนะคะวันนี้ทั้งโป๊ยเซียนแล้วก็ชวนชมคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจ้า